สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่รายเดือนให้ชาวสิงห์นะคะ ประจำเดือนสิงหาคมนะคะ ซึ่งเป็น เดือนเกิดของชาวราศีสิงห์หลายๆท่านนะ ยังไงก็ขออวยพรให้คุณประสบความสำเร็จแล้วก็สมหวังในทุกเรื่องโดยเฉพาะเรื่องความรักนะคะ ก็สามารถที่จะดูได้ทั้งแบบลัคนานะคะ แล้วก็แบบราศีเลย การแบ่งวันที่ตามวันเกิดนะคะ ได้ทั้งตะวันตกแล้วก็ไทยค่ะ แต่ว่าเป็นดวงของคนมีคู่นะ ถ้าคุณเป็นคนโสดหรือว่ารอรักเก่าอ่ะเดี๋ยวจะมีทำนายแยกให้นะคะ ตำแหน่งแรกตัวตนคุณนะตำแหน่งที่2ตัวตนคนรักค่ะ 3 สิ่งที่ต้องระวังนะคะ 4 พลังงานที่มีร่วมกัน 5 สิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้ 6 เป็นมุมมองที่เขามองคุณนะคะ 7 อิทธิพลภายนอก แล้วก็จะปิดท้ายที่บทสรุปค่ะ ท้ายสำรับนะคะขึ้นมาเป็น Emperor นะคะ ก็มีมองว่าช่วงนี้นะเรื่องของความมั่นคงนะคะ เรื่องความก้าวหน้าของชีวิตเนี่ยจะเป็นเรื่องสำคัญ คุณทั้งคู่เนี่ยมีพลังงานของคนที่มีวุฒิภาวะมากขึ้น มีความรับผิดชอบนะคะแล้วก็พร้อมที่จะใส่ใจแล้วก็จริงจังในเรื่องของการงานแล้วก็เรื่องความรักนะคะ พลังงานคุณ The Sun นะกับหัว ทุกอย่างนะคะกำลังจะดีขึ้น สิ่งที่คุณวางอนาคตหรือว่าตั้งเป้าหมายเอาไว้นะคะ ก็จะสำเร็จนะคะลุล่วงไปได้ด้วยดีในอนาคตอันใกล้นี้ รวมถึงเรื่องความสัมพันธ์ด้วยถ้าใครที่มีปัญหามองว่าเดี๋ยวมันก็จะคลี่คลายไปทางที่มันดีขึ้นนะคะ อนาคตจะสดใส พลังงานคนรัก Hermit กับหัว ช่วงนี้จะดีขึ้นนะ ถ้าก่อนหน้านี้อาจจะเครียดหรือว่าเก็บตัว ช่วงนี้จะเริ่มมีเวลาให้คุณมากขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าเขามีอะไรแล้วก็ยังไม่ได้เคยพูดเคยเปิดใจช่วงนี้เขาจะเปิดใจคุยกับคุณทุกเรื่องนะ สิ่งที่ต้องระวังเด็กถือถ้วย ระมัดระวังเรื่องของความคิดอารมณ์นะคะ อย่าคิดมากจนเกินไปนะคะ ต้อง สบายๆแล้วก็คิดบวกนะคะ พลังงานที่มีร่วมกันเป็น Magician กับหัว ถ้าคุณทั้งคู่เนี่ยเคยไป บนบานศาลกล่าวนะคะ หรือว่าขอพรนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พรที่คุณขอเนี่ยใกล้จะสำเร็จผลแล้วนะคะ ก็ให้รอรับได้เลยนะคะ ในช่วงอนาคตอันใกล้นี้นะคะ สอดคล้องกับไพ่ The Sun นะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกคุณรู้เป็น judgment ที่กลับหัวนะ มันมีบางอย่างค่ะที่เขาอาจจะอยากพูดคุยกับคุณโดยตรงนะคะ ที่เป็นเรื่องความรัก ยังไงก็ช่วงนี้เขาพร้อมจะคุยแล้วนะคะ คุณก็เปิดใจคุยกับเขาได้เลยนะ รวมถึงถ้าคุณมีอะไรไม่สบายใจก็พูดคุยได้นะคะ มุมมองที่เขามองคุณเป็น Wheel Fortune เขาก็มองว่าคุณช่วงนี้ดีขึ้นค่ะ หลายๆอย่างมันลงตัว แล้วคุณก็เอาเป็นอนาคตนะคะ ในเรื่องของความรักของเขานะคะ เขามองเห็นอนาคตที่ดีร่วมกับคุณ อิทธิพลภายนอกเป็นสองดาบที่กลับหัว คุณจะแก้ไขปัญหาได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหางานหรือว่าปัญหาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ จะมีการตัดสินใจที่ ขึ้นมาเป็นจุดเปลี่ยนนะคะ ในชีวิตของคุณช่วงนี้ บทสรุปค่ะ Hangman นะคะ อาจจะมีสถานการณ์ที่อึดอัดนะคะที่ผ่านมา แต่มองว่าช่วงนี้เนี่ยทุกอย่างจะคลี่คลายไปได้นะคะ ก็จะเป็น Hangman อีกไม่นานนะคะ จะมีการตัดสินใจด้วยเหตุด้วยผลนะคะ แล้วก็ความชัดเจนจะเกิดขึ้นนะคะสองถ้วยความสัมพันธ์ลงตัวแน่นอน ถ้าใครโกรธกันหมายถึงการเคลียร์ใจนะคะ แล้วก็คิงถือเหรียญกลับหัว ให้เวลานะคะในบางเรื่องที่อาจจะต้องอาศัยปัจจัยภายนอกนะคะ แต่ว่ามองว่าคุณทั้งคู่เนี่ยมาถูกทางแล้ว โดยเฉพาะเรื่องความสัมพันธ์นะคะ ก็ถ้าใครต้องการเวลาเนี่ยก็ต้องใช้คำว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ไม่ต้องไปเร่งอีกฝ่ายหนึ่งนะ มาต่อที่ Oracle นะคะ Passion ค่ะ This could be the one นะคะ แล้วก็ Flirt ช่วงนี้นะคะ คุณทั้งคู่จะมี passion นะคะ ต่อกันมากขึ้น ความรักเนี่ยน่าจะมีช่วงเวลาดีๆนะคะ แล้วก็อาจจะได้ใช้เวลาร่วมกันนะ สบายๆนะคะ ช่วงนี้มีพลังงานความเป็นคู่กันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดท้ายที่คำแนะนำนะคะ อ่ะ ใบนี้อยากออกนะคะ แล้วก็ใบนี้ โอเค เมย์ไม่ได้เลือกเลยนะคะ ขึ้นมาเองหมดเลยเนาะ Communicate clearly นะคะ with แล้วก็มี listen to your intuition นะคะ ช่วงนี้ก็อย่างที่บอกค่ะว่าจะมีการเปิดใจคุยกันนะคะ จากฝั่งคนรักของคุณ แล้วก็จะตัดสินใจอะไรนะคะ ก็ทำตามสัญชาตญาณหรือว่าเสียงหัวใจได้เลยนะคะ บางอย่างที่ต้องรอนะคะ ก็ขอให้คุณรอก่อนนะ เชื่อตามเซนส์นะคะ ถ้าใครชอบคำทำนายนี้พิมพ์น้อมรับได้เลยนะคะ ตรงคอมเมนต์ แล้วก็ถ้าอยากจะเช็คส่วนตัวก็แอดไลน์มาสอบถามได้ค่ะ ยินดีนะ ไลน์ขึ้นให้ตรงน้องหมีนะคะ พิมพ์ตามได้เลย chayo_stone นะคะ วันนี้ขอตัวค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ